มาห้องนั้น
ข่อยมาเลิกงาน เอาพี่หอมมีเบียร์ให้เอาคิดดู
เอามาเลี้ยงบ้างดิ
อ่ะ
เลี้ยงบ้าง
กินแล้วไม่กินที่โน่น
ต้องไปกินใช่ไหม
แต่เธอเข้าไปเขาจะให้กินไหมล่ะ
ฮะ ทำไมก็ผู้หญิงไปแล้วเป็นไร
ก็ไม่ใช่ก็อย่างฉันอ่ะเออทำงานกับเขาอะไรอย่างนี้
อ่ะก็นี่
เออ
แฟนแผน
อ่ะ
อ่ะ
แล้ว
แล้วมีสิทธิ์นั้นนะ
เอ้า
ทำไม อ่ะไปไม่ได้
เอ้า
สวยและใจบุญค่ะ
ไม่ได้
พี่เมียแพนไปกินฟรีได้ปะ เมียแพนไปกินเบียร์ฟรีได้ปะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
เห็นไหมคนละแผนก
งั้นพี่ก็มาเลี้ยงหนู
กูเมาแล้ว
เออเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าเมา
อืม
ไม่ได้ใส่แว่น
อี
ไหนเจ๊แพลวอยู่ด้วยเนี่ย อ๋อเหรอ อ่ะแล้ว อ่ะแล้วสาวเขาอยู่ไหนล่ะ
เมาแล้วกินอร่อยเนาะ
ฮะ สาวเขาคนไหน
สวัสดีค่ะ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 
ไม่รู้อ่ะไม่รู้คนไหน อาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าสาวเขาคนไหน
โอ้โห ท้องแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ ยังไม่ลงค่ะ จนกว่าเบ็ดจะหมดนะหนู
ไม่ค่อยเห็นหน้า
ไรเย็นมืด ไรเย็นเลิกกิน
เขาไม่ค่อยมาในตึกหรือว่า อ๋ออ๋อ ก็ถึงบอกว่าไม่ค่อยเห็นหน้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยว กินเสร็จเดี๋ยวกลับไป เรา
เฮ้ยแต่เรื่องกลับมากแล้วเนี่ย
แล้วก็ไปอาบน้ำนอน
กลับทุ่ม
กับทุ่มอะไร
กลับทุ่ม
กับทุ่มอะไร เดี๋ยวจะทุบ
นะ
ขอบคุณนะ
อยู่ไหน
ดีดี
อ่า อ่า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมีห้องเดิน สุดยอด เดี๋ยวห้องใคร ห้องใครไม่เกิน ห้องเสียตังค์เอง
ไม่ใช่ลพบุรีค่ะหนูบางปะอิน
อืม
สาวลพบุรีสวยใช่ไหมล่ะ
โอ้ทำงาน เด็ก
หนูบางปะอินค่ะหนูไม่ใช่ลพบุรี ไม่เคยไปค่ะอยู่มินิแบร์มาตั้งแต่เริ่มแรก สนใจอยากออกกำลังกายไหม
ไปอ่ะไอ้มิวอยู่ไหน ไอ้มิวไปไหนแล้ว ไอ้มิวไปไหนแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
เลิกงานแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดค่ะ รับตลอดค่ะมินิแบร์
ไป
ยังอยู่ค่ะ อยู่ไว้พี่ส่งของขวัญให้
ไม่น่าเลย ไม่คนน่าเลย คือผมมีมาแค่ไม่กี่คนหรอก มีพี่รักเจล หัวหน้าไอ้เซฟตี้ผู้ชาย แล้วก็พี่ ใครวะ
มาเลยค่ะ
ก็มีคน
มาสมัครที่มินิแบร์
ที่มาอยู่ป่าวะอยู่ป่าวะนะ เมื่อวานเขาทำที่ เจนนี่